สวัสดีครับ ตอนนี้พี่ๆน้องๆอยู่กันใน Live Game ครับ กับเกมโรงพยาบาล 13 EP นี้เป็น EP ที่ 2 ครับ มาช่วยกันไขปริศนา ตอนแรกอะที่เราตื่นมาเราอยู่ในห้องนี้ ความจำเลือนลางครับ เราไขปริศนาไปแล้วครั้งหนึ่งฮะแล้วเราออกไปจากห้องนี้แล้ว ลองดูในห้องนี้ก่อนนะครับ ที่เราตื่นขึ้นมา ในห้องนี้ก็จะมีอยู่ 3 ฉากนะครับ แล้วตอนนี้เรามีไอเทมครับก็คือนี่ครับ เสื้อผ้าขาด มือเทียม หุ่น บัตร ID ดรเชียวโอเค เราออกจากประตูนี้ไปดูก่อนครับ มันจะมีห้องทางซ้ายมือนะครับ คือห้อง 2009 เราลองเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่ง ในห้องนี้ก็จะมีอยู่ 2 ฉากเนี่ยเราไขปริศนาไปหมดแล้วฮะ เหลืออยู่อันเดียวฮะ อันนี้เรา นี่ครับ เรายังไขปริศนาไม่หมด เพราะว่ามันยังขาดวงกลมๆตรงนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ ที่เราจะต้องหาไอเทมใส่เข้าไปออกมาก่อน เราออกจากห้องครับ แล้วจะมีลูกศรด้านล่าง สลับไปครับ เราจะเลื่อนไป ถ้าเกิดว่าเราดูจากแผนที่ครับ นี่ฮะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ มีบันไดขึ้น ลองดูครับ เนี่ยผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นบันไดนะที่ผมแตะเขาบอกว่าล็อกแล้ว ห้องนี้ฮะ ลองเข้าไปดู เมื่อ EP ที่ 1 เราก็สำรวจไปหมดแล้วนะครับถอยออกไปถ้าเกิดพี่ๆน้องๆแวะมาชมคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ก่อนนะครับ กดไลค์ให้ผมสักนิดหนึ่งหรือถ้าเกิดว่ามีความกรุณาก็กดแชร์ให้ผมสักนิดหนึ่งนะครับ ตรงแว่นขยายด้านบนที่กระพริบแป๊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 บเนี่ยนะครับ เราจะพยายามไม่กดนะเพราะว่าถ้าเกิดกดปุ๊บมันจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาแล้วมีตัวช่วยให้เราอย่างเงี้ยฮะด้านซ้ายครับ กดที่ตัวด้านซ้าย นี่ฮะจะมาเจออีกห้องหนึ่งแล้วก็มีลูกศรซ้าย ลูกศรขวา ลูกศรขวานี่คือกลับไปที่ฉากเมื่อกี้ เราจะเข้าไปดูในห้องนี้กันก่อนครับ เปิดเลยนะ แตะที่ประตู โอ้ เสียง เมื่อ EP ที่ 1 เราเข้ามาในห้องนี้แล้วครับ แล้วเราก็ได้เปิดเครื่องซักผ้าแล้วใส่รหัสอะไรเรียบร้อย แล้วก็ใส่ผ้าเข้าไปแล้วด้วย เดี๋ยวลองแตะดูครับ นี่ฮะ ตอนนี้ ขาดผงซักฟอกที่เหมาะสม ตรงนี้คือวางร่องของตลับผงซักฟอก แสดงว่าผงซักฟอกต้องเป็นตลับ เอามา แล้วมีป้ายอยู่ด้านบน ลองคลิกเข้าไปอ่านดูฮะฝงเฉยฟุ่ยไม่ใช่แล้วฮะเขามีคำแปล ห้ามนำสิ่งแปลกปลอมใส่ในเครื่องซักผ้า ห้ามนำของที่ใช้กับเครื่องซักผ้าออกไป ฮะ เหรอเสื้อสกปรกให้ใช้ผงซักฟอกขจัดคราบเข้มข้น 40 กรัม ห้ามใช้มากหรือน้อยเกินไป มันเป็นปริศนาอะไรอ่ะ กลับออกไปครับ ในห้องนี้ เราลองสำรวจดูครับ6891เนี่ยจริงๆแล้วมันกลับหัวครับเป็น1689มันเป็นรหัสของเครื่องซักผ้าผมใส่เข้าไปแล้วลองคลิกที่มือเทียมลองแตะเพราะว่าเห็นไหมฮะโอ้มีหุ่นอยู่มือเขาขาดไป แต่เขาบอกว่าเชื่อมต่อไม่ได้เรามีเสื้อขาดอยู่ ลองใส่เขาสิ ต้องการเสื้อซับในก่อน เฮ้ยลองแตะที่ลิ้นชัก ลิ้นชักเราก็เปิดแล้วนะครับ ปิดเอาไว้ มันมีฉากด้านขวาครับ ลูกศร ไป ยุย เฮ้ย ลองแตะดูฮะ บนหุ่นมีอะไรเขียนบางอย่าง EP 1เราเคยเข้าไปดูครับมันเขียนกลับหัวแล้วต้องส่องกระจกครับในตัวอักษรของหุ่นเนี่ย เขาเขียนว่ามันจึงมองเห็น พอกลับหัวปั๊บเราจะเห็นตรงนี้ฮะที่ผมแตะเนี่ย เป็นหมายเลข31ลองแตะที่อื่นเนี่ยลองแตะที่อื่น โอเคไม่มี มีหมายเลข31อยู่ ถอยออกมาฮะ ตรงเนี้ยมันมีเป็นสวิตช์ไฟเดี๋ยวผมจะแตะให้ดูนะปึ๊บ แล้วมันดับ แต่อีกที สว่าง ตรงนี้ครับเมื่อครั้งก่อนเราเคยได้ไขควงแล้วเอาไขควงเสียบเอาไว้ปัญหามันอยู่ตรงนี้ฮะปัญหามันอยู่ตรงที่นาฬิกาเนี่ยตรงเนี้ยเขาเขียนว่าอะไร เนี่ยฮะตรงที่ผมจิ้มเนี่ยเขาเขียนว่าอะไร ตรงไฟนี่สามารถที่จะแตะได้ เห็นไหมฮะแตะได้ แตะได้หมดเลย หมายเลข31มีความหมายอะไรกับนาฬิกา531ตรงนี้เป็นตรงกลางนี่เป็นไขควงที่ เราเก็บได้นะแล้วเราก็เสียบเข้าไป มันน่าจะหมุนหรือทำอะไรได้สักอย่างหนึ่ง กับนาฬิกาเนี้ย31เหรอคำใบ้31เลข3เลข1 ไม่มีอะไรลองปิดให้หมด แล้วก็กดที่3กดที่1กดที่1กดที่3แล้วกดตรงกลางไขควง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลองออกไปก่อนอ๋อเราลองปิดไฟดูปุ๊บ แล้วลองเข้าไปดู กดปุ๊บ เนี่ย สังเกตไหม เมื่อเรากด แล้วจะมีขีดฝั่งตรงข้าม ลองกดตัวนี้ ปุ๊บ มันจะขีดฝั่งตรงข้ามไปถึงเลข3ลองกดตัวนี้ เนี่ยมันจะเป็นเลข1ลองกดไขควงทำไมเขาถึงได้ทำเงาขึ้นมามันมีเงาของ ไขควงที่เสียบไว้ตรงกลาง ชี้ลองเปิดดูให้หมดเลยเห็นไหม มันเป็นเงาขึ้นมา นี่ฮะ มันเป็นเงาขึ้นมาแล้วเมื่อกี้นี้เขาบอกว่ามันจึงมองเห็นจะลองกดเลข3และเลข1 3และ1แล้วกดไขควงไม่ใช่ ลองเปิดไฟดูฮะ ปึ๊บ มันก็ไม่มีอะไรเราก็พยายามที่จะแตะนะครับ เดี๋ยวลองแตะดูก่อนเนาะ โอ้เห็นแล้วก็หลอนสุดนะถอยกลับมา ถอยออกมา แต่ตัวนี้ ล็อกแล้ว ล็อกแล้วล็อกแล้วหมายถึงอะไรฮะผมแตะหุ่น เขาบอกล็อกแล้วตรงนี้เรายังไขไม่ได้ครับ โอ้นี่ เราแตะตรงนี้เราได้อะไรเนี่ย มันมีถ้วย2ใบ ลองแตะเข้าไปดูครับ ถ้วย2ใบถ้วยเหรอ เราต้องใส่อะไรเข้าไปอ่ะ ขาดถ้วยตวงกล่องผงซักฟอกว่างเปล่า เดี๋ยวลองแตะไปเรื่อยๆนะแตะดูก่อนนะครับ กล่องผงซักฟอกว่างเปล่าถ้วยตวงก็ไม่มี ถ้วยตวงในไอเทมของเราก็ไม่มีถ้วยตวงนะตอนนี้เราขาดผงซักฟอกแล้วก็ถ้วยตวงเราออกก่อน ตอนนี้ไม่มีอะไรนะข้างนอก เราไปทางด้านซ้ายครับ เดินต่อไปก่อน ทำไมที่นี่มีหุ่นปั้น ตามพื้นมีอะไรให้เก็บไหม ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ขอดูแผนที่ นี่ฮะ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ชั้นบน ตรงนี้เป็นมีอะไรครับสี่เหลี่ยมวางอยู่กับพื้น แท่งทำจากหินหนึ่งอัน ตรงนี้เหมือนมีใส่การ์ด เราลองใส่การ์ดดู ไม่มีสิทธิ์เพียงพอในบัตรนี้ ด้านบนมีเหมือนเชือกห้อยๆ บนลอกมีเชือกท่อนเล็ก มีลูกศรชี้ไปทางด้านซ้าย ลองกดดู ใช้บัตร ไม่มีสิทธิ์เพียงพอในบัตรนี้ กำลังใช้ ลองแตะดูข้างนอกก่อนครับ ล็อกแล้ว แสดงว่าตรงนี้เราสุดฮะ เราไปไม่ได้แล้ว ตรงนี้ประตูเป็นไง ประตูนี้แตะไม่ได้ เราจะต้องใช้อะไร ตุ๊กตา หุ่นมีไว้ทำอะไร มือเทียมมีไว้ทำอะไร เสื้อผ้าขาดมีไว้ทำอะไร หรือว่าต้องเอามารวม ไอเทมรวมกันเหรอ อย่างนี้หรือเปล่า ตอนนี้บอกได้เลยอะมืดแปดด้านมาก ทีนี้เราจะกลับไปครับ กลับไป ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างอีกรอบหนึ่ง กลับไป ย้อนกลับไป แล้วเราลองเข้าไปห้องนี้ดูฮะ ลงมาสำรวจอีกครั้งหนึ่ง มีหนังสืออยู่ด้านล่าง เสี่ยวชื่ออาการหนักแล้ว หากเป็นแบบนี้ต่อไปเธอจะถูกย้ายไปห้องอาการหนัก ห้องอาการหนัก อ่านต่อไป คนไข้ในห้องเดียวกันของเสี่ยวชื่อ แขวนคอตัวเองแล้วหรือฉันควรเปลี่ยนรหัสห้อง อันเนี้ยมันเป็นรหัสที่เราเปิดแล้ว แต่ตอนเนี้ยเรายังขาดผงซักฟอกถ้วยตวง ในนี้มีไหมผงซักฟอก ต้องการผงซักฟอกแถวๆนี้มีเซเว่นไหม <laughs> ในห้องนี้เราสำรวจหมดแล้ว เราถอยออกมาจากห้องนี้ เลื่อนไปอีกครับ ด้านขวา เราจะกลับเข้าไปสู่ในห้อง 2009 สำรวจดู นาฬิกาดูเหมือนจะหยุดแล้ว ตรงนี้มีถาดที่เราเก็บไอเทมไปแล้ว ในห้องนี้มีอะไรอีก นี่แหละ มีตรงนี้แหละที่เราไขไม่ได้ ลองดูครับ คือเราหา เหรียญใส่ เนี่ย ตรงนี้ มีช่องกลม นี่ฮะ เราลองเลยฮะ มันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว มันจะมีอะไรเด้งบึ้งบังไหม มี jump scare ไหมอะ ผมกลัว jump scare อย่างเดียวแบบออกมาแห่อย่างเงี้ย โทรศัพท์นี่ร่วงเลยนะ ไม่มีอะไรฮะ เนี่ยมันปริศนามันอยู่ข้างบนฮะปริศนามันอยู่วงกลมข้างบนเนี่ยเรานับดูได้แล้วมันมี5อันเท่ากับตัวข้างบนเลยเนี่ยที่ผมจิ้มจิ้มอยู่เนี่ย เนี่ยฮะที่ผมจิ้มจิ้มอยู่ รหัสข้างล่างเนี่ยมันน่าจะตรงกับสัญลักษณ์ด้านบนแต่ตรงเนี้ยมันขาดไปครึ่งหนึ่งไอเทมเราไม่มีและตรงนี้ก็ยังว่างเปล่าอย่าบอกว่าอยู่ในนี้นะผงซักฟอกหรือถ้วยตวง ถ้าผมตกหล่นอะไรลงไปฮะก็ช่วยกันได้ครับรูปวาดเหล่านี้มีความหมายอะไร ถามใครถามผมมา เราออกไปครับออกไปจากห้องนี้ เพราะบางทีเราอยู่ในห้องนี้เราก็จะวนเวียนวนเวียนเรากลับไปห้องของเราฮะ นี่คือตัวเราฮะแล้วตรงเนี้ยเราไขปริศนาไปแล้วกระจกด้านเดียว อ้าวเดี๋ยวนะนาฬิกาชี้ไว้ที่เดี๋ยวช่วยดูหน่อยครับนาฬิกาชี้ที่เลขอะไรมองไม่ถนัดอ่ะชี้เลขอะไรอ่ะอยากรู้อ่ะเหมือน4 ทุ่มไหม 4 ทุ่ม 10อ่ะ เราออกจากประตูฮะ ลองไปดูที่นาฬิกา เนี่ย เราจะไปดูที่นาฬิกา 4 ทุ่ม 10อ่ะ 4 ทุ่ม 10ต้องปิดไฟเหรอ ปิดไฟไหม 4 ทุ่ม เราจะดูจากเงานะ จากเงามันชี้10ได้ไหม จากเงาที่มันชี้ ใช่ป่ะเมื่อกี้ 4 ทุ่ม 10ไหมกระต่ายถือนาฬิกาเอาไว้เพื่ออะไรมันต้องได้ดิ เปิดไฟ 4 ทุ่ม 10ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทีนี้จะให้เราชี้ไปทางไหนเปิดไฟก่อน เบาะแสมันน่าจะอยู่ในนี้ ว่าจะให้เราชี้ไปทางไหน ดูที่ตัวหุ่นบนตัวหุ่นมีอะไรเขียนสักอย่างเอาให้สุดกันไปเลยอ่ะกลับหัวละ แล้วซูมเข้าไปดู เอา มันเขียนว่า อะไรวะขอซูมเข้าไปอีก มันเขียนเป็นเหมือนลักษณะว่า ต้องส่องที่กระจกแล้วอ่านไง มัน จึงมองเห็นแล้วก็มีหมายเลข31โอ้มันหลอนได้ใจเนี่ย ก็ถ้าเกิดใครแวะเข้ามาชมนะคลิปวิดีโอนี้นะครับและก็รู้นะครับว่าเราจะต้องไปทางไหนมาช่วยกันครับหรือมาช่วยทางผมก็ได้ครับ มาคอมเมนต์บอกกันทีนะครับว่าไปทางไหนนะครับและไอเทมต่างๆเราจะหาได้ยังไงเราจะมาช่วยไขปัญหากันด้วยกันครับวันนี้ ก็เอาแค่ปวดหัวแค่นี้ฮะ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กับ R Live Game ด้วยนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปวิดีโอลักษณะนี้ออกไปเรื่อยๆนะครับมาสนุกด้วยกันนะครับร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวครับไขปริศนาไปด้วยกันครับวันนี้ R Live Game สวัสดีครับ